สบายดีท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไลฟ์สไตล์วิทยุโนซั์เส้นเก่าเสเนะ้นเกยเนาะวันนี้เราก็จะมาว้าวเกี่ยวกับกระเช้าร้อยผ้าเนะะาะกระเช้ารนะ้อยผ้าเนาะขาแม่นําของขับเคลืนเศร,รษฐกิจลาวไทยนะวสิบเป็นอะไรน,นะทุะกคนรายการืัอนี้เราก็จะมารีแอคก,กันเนาะก่อนจะไปกันทักทายสบายดีเมื่อทุกสุดคนเนาะเมื่อนี้ากาหน้าตาสดใสเรนะาได้เสื้อใหม่เนาะจากพี่เมืองไทยเนาะพี่ทรายจากเมืองไทยเป็นส่งมาพูดซิว่า ดูดีมีสไตล์รู้สึกว่าดูดีมีสไตล์เนาะ <c oughs> โอเคเนาะ,ะสำหรับท่านใดที่เข้ามาเบิงใหม่อย่าด้กด subscribe ฝากกด subscribe นะทุกคนอไปเบอกก่งกันเลยของคุณลาวเฮาเกียวกับประเด็นโครงการก่อสร้างกระตาลอยฟ้าหรือว่ากระเซาลอยฟ้าขามแน่นำของเพื่อเสื่อมต่อเลาากับไทย เซิงประเด็นเนี่ยในวันที่26กันยาปี2 0 1เ,เพจแอร์โรเล่าเซิงเป็นเพจดังเกี่ยวกับสายการบินของเล่าได้เอาโครงการนี้มาเปิดเผยผ่านเพจของตัวเองว่ากระตาลอยฟ้าหรือว่ากระเซลอยฟ้าโครงการหัวม,มืออาเซียนเยอรมันระบบขนสง่งหูดแบบใหม่ลาาไทย โครงการนี้แมเป็นแนวทางหูแบบการขนส่งผู้โดยสารหูแบบใหม่เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวระวางประเทศลาวกับประเทศไทยโดยการนำเอากระตาไฟฟ้าหรือว่ากระเซาไฟฟ้าหากไต้ดนระวางเวียงจันทร์ไปหานองไขยโดยการศึกษาความเป็นไปได้ของโครงการนี้แม้เป็นการหัวมือกันระวางอาเซียนกับเยอรมัน ส่วนรายละเอียดและผลการศึกษาของโครงการนี้ทางเพจแอร์โล่เล่ายังบริหารข้อมูลเถื่อถ้าหากว่ามีการเคลื่อนไหวของโครงการนี้ทางเพจแอร์โลเล่าจะนําเขามาแจ้งให้ทราบนํากันอีกเถื่อหนึง่งสําหรับโครงการนี้ตามทีม่ทําไรได้ไปค้นควา้ามาเสริมโครงการนี้แมนกําลังอยู่ในขั้นตอนศึกษาเพื่อเตรียมโครงการ และโครงการนี้ระใส่เงินลงทุนจากธนาคารพัฒนาอเอเชียหรือว่าธนาคารเอดีเบียมีมูลค่าอยู่ที่า0 0ดอลลาร์สหรัฐ เสริมจากประเด็นทเทียเพจแอร์ลู่เล่าได้เอาโครงการกระตาลอยฟ้าหรือว่ากระเซาลอยฟ้าขามไส้แดนระวางเวียงจันไปห้าน้องไข่มาเปิดเผยในเพจของตัวเองเดี๋ยวเฮาลองไปฟังมุมมองและความคิดเห็นของคนล่าเฮาบึงว่าคนล่าเฮาจะมีมุมมองและมีความคิดเห็นกันแนวใดกับโครงการก่อสร้างกระตาลอยฟ้าหรือว่ากระเซาลอยฟ้าขามแนะนาของเพื่อเส่อมต่อเล่ากับไทยคนทำอิฐได้แสดงมุมมองเอาไว้ว่าเห็นดีนํากับโค โคงการนี้เพื่อเป็นการดึงดูดการท่องเที่ยวมุมมองต่อมาภาก,ก่อนเก็บเงินเอาไว้ไป่วยเลือประชาชสนผู้ที่ทุกข์ยากก่อนมุมมองต่อมาสุดยอดการออกไอเดียดีๆโครงการนี้เห็นดีนํ่มุมมองต่อมาวิสัยทัศน์นี้ดีเลิศว่าต้องเสียวเวลาไปนางรถแถมยังเด้ขึ้นกระตาลอยฟ้าสมเมืองอีก มุมมองต่อมาเบิ้งแล้วโครงการเหนียบเบิ่งส่งคือซีดียูวแต่คือสียุยงยากเรื่องต่อหม้อพอมันต้องขามไปขามมาระหว่างสองประเทศมุมมองต่อมาแนวความคิดแบบเนียก็ดีขึ้นกันบานเห่านับเมือนับจะเลื่อนหุ่งเรื่องการสร้างกระตาล้อยฟารมแบบเนียบแยิแย่งเป็นการดีอยากให้ทุกคนได้ขึ้นไปส้มบรรยากาศของแม่น้ำของและธรรมศาสตร์ลาวไทย มุมมองต่อมาเห็นดีน้ำลายมีแนวขีดการพัฒนาท่านสมัยไอเทคการพัฒนาจะต้องเดินหน้าไปตลอดมุมมองต่อมาเป็นโครงการที่ดีไร้ข้อส้มเซยมุมมองต่อมานี่ก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่เล่าเฮาจําเป็นที่จะต้องสร้างเขือเ่อนไฟฟ้าเพิ่มอีกพอเพราะเฮาต้องได้ใส่พลังงานไฟฟ้าเป็นจํานวนไรแลยใส่ไฟฟ้าแบบสินเปืองอีก มุมมองต่อมานักมีขอใหญ่ทางลายเอ่ยอย่าสิมองโลกแต่ในทางเงนบวกไรให้ขีดเพิงด่านเสียของโครงการน้ำเนีอโบว่าจะเป็นโครงการได้ก็คือกันมิแต่อ่านกิ่นอย่างเดียวมันเป็นยอนความสลาสงสัยแบบนี้ล่ะบ้านเมืองจึงเป็นแนวเนน่ยอย่าลืมว่าทุกๆโครงการมันเป็นของนยนทุนจากต่างประเทศเข้าเข้ามาลงทุนก็เพื่อเก่งกำไรในระยะเงวเสริมมันอยู่ในแผนการสื่อและขายสัมประทาน เหมือนกันครับโครงการเส้นทางรถไฟนั่นแหละทูกๆอย่างบบมีคาําว่าไดฟี่ดอกสิบอกให้มุมมองต่อมาสิสางกตาล้อยฟ้าพุ่นนาคือมาคาบแทะอยู่บ้านคอยแห่งมีเส้นทางลอยน้ำเดืออยู่หน้าไสา้ทองนครหล,ลวงเวียงจันนีละเส้นทางมีน้ามีขีตมมุมมองต่อมาเอาเงินที่สิไปลงทุนนันมาซ่อมแตลงเส้นทางที่มันเปเพจะดีกว่า มุมมองต่อมาอยากสร้างเส้นทางรถไฟที่สามารถขนส่งสินค้าจากเนื้อหัวใจเพื่อสร้างเศรษฐกิจอยู่บานเฮามันจะดีกว่ามุมมองต่อมาเศร้าเสียงเงินละลาโครงการเนียเอาเงินไปสร้างเส้นทางมันจะดีกว่า มุมมองต่อมาเห็นบางคอมเมนต์คอมเมนต์พ่อปานว่าบริเฮียนังซื้อนี่ละบ่มีความคิดใจแยกว่า,าอ,อันได้งบประมาณของรัฐอันได้งบประมาณของเอกชนและอันได้งบประมาณของโครงการสาธารณงบแต่ละงบนั่นมันบ่ม่นวจะเอามาเมาร่วมกันได้มุมมองต่อมาคิดคือกันเลยเป็นตะยากวัเนาะเล่าเฮาดดยพัฒนากิเป็นยอนคนที่มีความคิดบ่พัฒนานี่ละ มุมมองต่อมาดีเดียนี่ก็เป็นวิธีหนึ่งในการยืดความกันกันกบโควิซิเก่าโดยที่การค่าและการลงขึ้นระวางประเทศบดยุสงักมุมอมองต่อมากระตาลอยฟ้าแบบเหนียบมันบบได้เรืองดอกดังอยู่ในกระตาอาบแดดอาบฝนสู่เข้าไปนั่งอยู่ในรถยืนแล้วเปิดแอร์เย็นๆจะดีกว่าถ้าหากว่านักท่องเที่ยวต่างประเทศมานาั่งแล้วสายกระตามันขาดนันคอยยานต่ลาบไตบอกราขึ้นไปใส่อีก คนต่อมาเดมโกรต,ต่อไปว่ากระเซาลอยฟ้าแบบนี้อยู่ต่างประเทศก็มีเป็นจํานวนหลยายเจ้าเคยได้ยินข่าวกะเซาลอยฟ้าขาดอยู่บ่ถ้าหากว่ามันบดีแท้เขาบอสร้างขึ้นมาดอกมุมมองต่อมาโครงการเนียมันเป็นไปได้อยู่แล้วการคนที่เว้ามัวส่วนนั้นก็ให้คิดได้ว่ามันบดีเหตุขึ้นมา่างยๆแล้วมันกบ็บดีสร้างขึ้นในปีนี้หรือว่าปีหน้า ตอนที่เขาจะสร้างขึ้นมานั้นเขาก็ต้องวางแผนในระยะยาวหนึ่งเขาจะต้องสำรวจจุดที่จะสร้างหรือว่าเส้นทางที่เหมาะสมสองเขาจะต้องพิจะะารณาวิธีการลงขึ้นผู้ที่จะลงขึ้นนั้นก็ต้องคิดไะไรให้มันละเอียดสามสำรวจแล้วบ่่อต้องทดลองเพื่อความปลอดภัยพรามมั่นบ่แม่น,มนโครงการธรรมดา ตามที่ข้าพเจ้าคิดนั่นสถานที่ที่เหมาะสมสําหรับการสร้างกับตาลอยฟ้าที่ดีที่สุดตอนนี้ก็คืออยู่ที่ผู้หินน้ำนอแขวงคำมวนอยู่ตาดฟ้านแขวงจำปาซักแต่ว่าซิมีนายทึนเขามาลงทึนก่าสร้างหรือบอนันก็ต้องเบิ่งกันอีกเทื่อนหนึ่งพอทางภาคหลายหลัดบดิกีดกันอยู่แล้วเพิ่นเปิดกว้างเปิดหาบการลงทึนตลอด มุมมองต่อมาประเทศลาวเฮาติดกับหลายประเทศเป็นศูนย์กลางตลาดอาเซียนใหญ่ในเอเชียเ<อ>สิงประเทศเลาวเฮาติดกับหลายประเทศ 1. ขศเขตสามเหลี่ยมคำมีลาวพม่าและไทย 2. เขตที่สองลาวเฮาติดกับจีนและประเทศเวียดนามเขตที่สามลาวเฮาติดกับประเทศเวียดนามและประเทศกัมพูชยและเขตที่สี่ลาวเฮาติดกับประเทศกัมพูชยและประเทศไทยเสิงทั้งสี่เขตนั้นแมนเป็นตลาดอาเซียนของพวกเขา ทุกคนสวว่าคลิปการได้เบิจกจบไปแล้วเนาะเขาก็ได้เห็นถึงความคิดของคนลาวในแต่ละมุมมองเนาะทุกคนก็จะคิดแตกต่างกันนะว่าเออผู้นั้นคิดนั้นนั้นผู้นี้คิดนั่นนี้เนาะและมีแบบคอมเมนต์หนึ่งสะดุดแหงก็คือว่ายญ่ามันขาดนะทุกคนแน่นอนเนาะในร้อยเปอร์เซ็นต์อาจจะมีประมาณ90หรือ99%เ้ปอร์เซ็นต์แมนปลอดภยัย1%เปอร์เซ็นต์ที่เหลือแมนมีสิทธิ์ขาดได้เนาะเพื่อก็ต้องเห็นมาโดยความปลอดภัยและมาตรฐาน ในความคิดของข้าพเจ้าเนาะว่าเออสมมุติว่าสาังเส้นทางหรือเอาแมนสงเส้นทางสางกระเซานี่เนาะแล้วเนี่ยมันสิมีผลดีใดใดให้กับสองประเทศเราคิดว่ามีผลดีหลายไม่คนมันจะเป็นการแบบเสื่อมสัมพันธ์เนาะเสื่อมสัมพันธ์ไม่ตีให้กับสองประเทศเราเนาะลาวไทยแบบไปมาหาสู่อาจจะเกิดขอยุง่งยากคือเผื่อว่าแรดดาตตอมออย่างนั้ยอาจจะมี ขอหยุ่ยงยากเวลาครัต้องไปผ่าตอมอต่บ่กอยากถามเนาะอันนี้ยังบอกเข้าใจรายละเอียดว่าเออมันอยู่แขวงใดกันแท้เนาะเพิ่นสีซางนี่เรือวเวียงจันทน์หนองคายบา่น่าจะเวียงจันทน์หนองคายเนะาะทวัาสสังเพราะว่าเวียงจันทน์ก็เป็นศูนย์รวมของคนลาวอยู่แล้วเนื่องจากว่าประชากรลาวหลายที่สุดะนะเนาะกะหนองคายกะจะแบบเป็นอีกอย่างหนึ่งเนาะก,กัเป็นการเปิดการท่องเที่ยวให้กับสองประเทศเท่านั้นเองนะส่วนว่าคนลาวอยากมาเที่ยวไทยแบบคนไทยอยากไปเที่ยวลาวสินะก็ต้องแบบขี่กระเช้ามาขี่ เดินทางถ้าหลดก็ได้เนาะแต่ว่ากีกับซาอก็อาจจะเป็นจุดชนร่วมแบบว่าพบปะหาสู่กันระหว่าง2ประเทศเฮาเนาะใหแบบสนิทสนมหลายขึ้นคิดว่ามันก็อาจจะมีผลดีเนาะผลดีแต่ว่าผลเสียรหรือผลอย่างนี้มันก็ต้องมีแนะ่นอนเลยนะทุกคนเพราะว่าอีกอย่างเราเป็นการลงทุนของเอกชนนะเป็นการลงทุนของเอกชนอย่างเสียรถไฟเปสินะก็เป็นการลงทุนของจีนไปสินะมันก็จะอาจมีผลดีและกับผลเสียเนาะเฮาก็อาจจะบูฮู่หลายเรื่องนี้เนาะอาจจะแบบเออ มันก็นหลายอย่างหลายปัจจัยเนาะเราทุกคนแล้วกาส่วนสามเหลี่ยมทองคำเนาะกับเป็นอาเร่าเป็น,เป,นเป็นบอนเศร,รษฐกิจพิเศษเนาะสามเหลี่ยมทองคมที่ทุกคนอาจจะหูเนาะอาจจะเป็นมีการลงทุนของจีนแล้าในหลายประเทศอาจ เขามาเนาะมาเที่ยวอาจจะพูดแต่ว่าข้าพเจ้ายังไม่เคยไปจากเทือ่อเนาะถ้ามีโอกาสเนาะถ้าว่ารถไฟมาหอดก็สิลองไปสัมผัสบดูว่ามันมันมันมนีมันมีอย่างเนี่ยอยู่สามเหลี่ยมทองคำเนาะนะนะทุกคนเนาะแล้วก็คลิปของเราเาจ้าทนีเนาะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไคร้เนาะเจอกันวินานีสบายดีสวัสดี